Это тебе! На, охладись! Гусеница повреждена. Опасность разрыва. Этот закончился. С этим покончено. Пробили его! На, это все тебе. Ты стоил мне кучу времени.
โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวถังนะครับที่มีชื่อว่า T-22 medium ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ได้มาจากการซื้อนะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่องมาสักสัปดาห์2สัปดาห์นะครับ ก็จะมีคลิป 22 medium นะครับที่ซื้อมาแล้วก็เล่นใน Big Boss เมื่อ patch ก่อน ซึ่งณตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน patch 10.3 นะที่มีพื้นหลังเป็นแบบแนวทะมึนมากนะครับที่ไม่ใช่เหมือนซีซั่นก่อนนะซีซั่นก่อนนี่ยังดูใสๆอยู่นะครับซีซั่นนี้ดูมืดขึ้นมาทันทีนะแต่ก็ แสงสีดูดีขึ้นเยอะนะครับไม่ต้องงงนะว่าทำไมอยู่ๆบางทีอาจจะมีรถคันอื่นมาแทรกก่อนที่จะเป็นเจ้าพวก tier พวกนี้นะครับเพราะว่าเจ้าหลายๆคันนะครับเนี่ย3-4 คันที่เห็นอยู่ในจอนี้นะครับจริงๆส่วนใหญ่มันต้องทำเป็นรายสัปดาห์นะมันก็ได้มาเรื่อยๆนะครับแต่แค่ว่าผมรอให้ patch ใหม่มันอัปเดตพอ patch ใหม่อัปเดตเนี่ยเจ้ารถถังและพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ tier 10ที่เป็น collector หรือพรีเมียมเนี่ยโดนปรับกันโอ้โหเยอะเลยนะครับบางคันก็เล่นได้บางคันก็เล่นไม่ได้นะบางคันก็ดูแย่นะเช่นเจ้า T-22 medium นะครับโอเคเรามาเกริ่นกันสำหรับ T-22 medium นะครับตัวนี้เป็น medium tank ที่มีคุณสมบัติของหลายๆคันรวมกันถ้าเกิดว่าเอาดีๆนะเจ้าตัวนี้นะครับดูอย่างเงี้ยถ้าดูป้อมนะครับเจ้าตัวนี้ ผมจะให้เลยว่าป้อมคือ 62A ส่วนตัวถังเป็นแนวเหมือน IS-7 นะครับเป็น curve แบบนี้ IS-7 นะตัวถังด้านข้างเหมือน IS-4 นะครับ <laughs> ด้านหลังเหมือน 907 นะเจ้าตัวนี้คือหลายๆคันรวมกันจนมันถืออยู่ในขั้นที่ค่อนข้างเก่งมากจนถึงเก่งมากๆนะครับใน medium ด้วยกันหลังจากที่ patch นะอัพมาใหม่นะครับ T-22 medium ไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการ balance ซะมากกว่านะก็ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับหลังจาก patch อัพมานะครับทำให้ปืนเนี่ยแย่ลงนะครับแต่เกราะหนาขึ้นก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับเนื่องจากว่า T-22 medium มันดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการปรับ balance เนี่ยแบบใหม่เนี่ย T-22 medium ก็แทบจะไม่ได้เล่นต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเล่นช้าลงแค่นิดเดียวเท่านั้นซึ่ง T-22 medium มันก็จะเป็น medium tank นะครับ Collector Tier 10 ของโซเวียตก็จะมีความทนทานอยู่ที่ 1,850 นะครับกระปืน 230 170 140กระรถถังนะครับ 110 80 80 นะซึ่งก็ถือว่าป้อมนี่อยู่ในขั้นที่หนามากๆนะครับหนาแบบหนาจัดๆเลยนะส่วนตัวถังก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทั้งที่ได้ buff มาก็ยังไม่ได้ดูโหดอะไรขนาดนั้นนะดีดปืนเป็นที่ 100 มิลลิเมตรนะครับเวลาบรรจุอยู่ที่ 5.96 วินาทีนะครับเวลาเล็งอยู่ที่ 3.4 วิการกระจายกระสุนอยู่ที่ 0.312 DPM อยู่ที่ 3,120 นะครับเป็น medium tank ตัวหนึ่งที่ดีคืออันนี้ขนาด nerf มาแล้วนะนี่คือ nerf แล้วนะครับยังดีอยู่เลยนะครับ DPM ที่มากมายขนาดนี้นี่บอกแล้วว่ายิงสนุกนะครับยิงต่อเนื่องนี่สนุกมากนะว่าเล็งอยู่ในขั้นที่ปกติทั่วไปนะครับการกระสุนก็ถือว่าทั่วไปเช่นเดียวกันนะที่ที่สุดคือตัวนี้นะครับโหลด 5.96 นะ ก็ถือว่าเป็น medium ที่ครบเครื่องนะครับไปในทุกๆด้านเลยนะครับทั้งปืนทั้งเกราะอยู่ในขั้นที่โอเคเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆนะครับตัวนี้คือเหมือนรุ่นอัปเกรดของ 62A เลยนะครับมุมการหันปืนนะครับมุมเงย 16 มุมกด -6 นะครับก็ basic medium โซเวียตนะครับมุมกดไม่มีนะพวกนี้ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับต้องโผล่ตัวถังขึ้นไปเยอะด้วยแถมตัวนี้นะครับตัวถังกว้างและใหญ่ด้วยนะอาจจะเป็นปัญหาความเร็วสูงสุดนะครับเดินหน้า 56 ถอยหลัง 20 เฉลี่ย 39 นะครับก็อยู่ในขั้นที่ก็ถือว่าทั่วไปนะครับก็ยังดีสู้หลายๆคันได้นะครับเดินหน้าทั้ง 56 อัตราการหมุนรถถังนะครับอยู่ที่ 60.37 นะครับถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะรวมกับอัตราการหมุนป้อมปืน 47 นะครับ100เกือบ 110 ซึ่งก็ถือว่าการล้วงได้ดีนะครับ แบบมันๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู texture ของเจ้าตัวนี้กันนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ HD texture นะครับเนี่ยยังเป็นแบบขุยๆอยู่เลยนะ แต่บอกว่าดีไซน์ดีไหมนะครับดีไซน์ดีนะครับ โฉบเฉี่ยว แต่ถ้าเกิดว่าพอไปเล่นจริงๆเนี่ยจะรู้สึกมันดูล้นๆนะเพราะว่าตรงเจ้ารถถังอันนี้นะครับที่ไม่มี HD เนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเลย มีแค่ท่อนซุงที่แปะอยู่ข้างหลังนะครับถังน้ำมัน ข้างหลังนะครับเนี่ยพวกนี้ตัวล็อกปืนระบบระบายอากาศเครื่องยนต์อยู่ด้านหลังนะครับแล้วป้อมเป็นแบบทรงกลม นะป้อมมันมาแนวเป็นวงกลมทรงกลมนะครับทำให้มันดูโล้นๆไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มี cosmetic อะไรเพิ่มเติมนะยุทธปัจจัยนะครับก็จะมีอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องก็อะดรีนาลีนไปยุทธภัณฑ์นะครับก็จะมีพลรถถัง 10 นะครับชุดป้องกันแล้วก็เชื้อเพลิงปรับปรุงส่วนกระสุนนะครับจะมี AP Heat แล้วก็ HE นะครับ50 27 13 ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับปรับเปลี่ยนได้ตามสะดวกนะครับก็จะมีเสริมเจาะนะครับชิ้นส่วนปรับปรุงมองไกลกระสุนไวเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วปรับเสียงแนวตั้งกล่องเครื่องมือแล้วก็ระบบส่งยุทธปัจจัยนะครับก็ถือว่าเป็น medium ประมาณคือกันกับ 62A เลยนะครับสำหรับใครที่เคยเล่น 62A มาก่อนก็แน่นอนอยู่แล้ว 100% ว่าเจ้าตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่ามันคือ 62A แบบอัปเกรดซึ่งก็ถือว่าเล่นมันมากนะแค่ว่าปืนมันอาจจะโหลดช้ากว่านิดเดียวเองนะครับโอเคนะวันนี้เรามีจัดอันดับแล้วก็สมจริงนะครับอย่างละตานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับ T-22 medium ครับ let's go โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยนะ โอ้
Отлично. Я уже приметила несколько машин, которые неплохо бы разобрать на запчасти.
Heavy เราขั้นเทพทุกคันเลยเว้ย เดี๋ยวผมมาเล่นตรง ลาย Heavy แล้วกันนะครับ ผมมาเล่นตรงที่ S4 ติ๊ก ก็คืออยู่ตรงนี้ไปเลยนะปีนขึ้นเขาไปเลยนะครับ ก็ patch ใหม่ก็มีเป็นอันนี้นะ สามารถ mark ได้นะครับ เอ้ย เอาดี กันได้ละ1นัดนะครับ mark ได้ แต่ตอนนี้คือไม่มีตา เพราะว่าผมไม่ได้มา spot ตรงนี้ไง นี่คือปัญหาของ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัว spot นะครับ มันจะมองไม่เห็น แต่คือผม ถ้าเป็นผมเล่นแบบ 22 ไม่เนี่ยผมจะชอบมาตรงนี้มากกว่า ที่ไปเล่นตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นตรงที่แบบมันไม่ค่อย Impact น้อยนะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ Impact เยอะกว่าเห็นไหม เราสามารถยิงได้เลยทันทีนะครับ ไปเลย เอาเด
На, охладись!
แต่บอกไว้ก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวที่เปลืองฮีทค่อนข้างบ่อยเลย เจาะแย่ไปหน่อยนะ เจาะห่วย ต้องพึ่งแบบ โอ้โห พึ่งฮีทเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาฮีทมาเยอะ ช่วยเพื่อนนั้นก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมค้ำให้นะ ค้ำตรงนี้ไว้ให้ 405 เราเดี้ยงมาแล้ว โดนล่อซื้อเมื่อกี้ ฮีทแล้วกัน ไม่ยิงหรอกเพื่อน เรายิงเพื่อนนายนั่นแหละ ให้ทีมเราไถขึ้นมานะ ไม่เข้าอยู่ดี แข็งจริงๆนะ 71 แพทนี้มีแต่คนเล่นกัน ทั้งๆที่พี่แกก็ไม่ได้ดูเก่งขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มีคนเล่นเหมือนเดิม โดนแน่ โดน โดนแน่แน่ เอ้ย เอาดิ เกราะเราเพิ่งบัฟมาใหม่ๆ เกราะน่าจะดีขึ้นกว่าปกตินะ อุ๊ย ยิงไม่เข้า เจเด็ดมันก็ยิงง่ายขึ้นเยอะนะ จริงมันก็ยิงง่ายขึ้นมาตั้งแต่หลายแพทละ โดน nerf หมดละ แต่คือ heat เรา damage น้อยมากนะ สแปมดีแต่ damage น้อย ยิงเยอะแล้วก็เปลืองตังค์ด้วยนะครับ ยิงแต่ละที เห็นไหม 300 300 200 270นี่คือคุณภาพปืนนะ คุณภาพปืนอยู่ในขั้นที่ ซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์ไซย่าอะไรทีเดียวนะ ไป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 ลุยน้อง ผมกดไม่พอ อุ๊ย 440 405 นี่สำคัญนะครับ เจ้านี่มันรางแหกง่ายนะครับ เวลาเล่นก็ต้องระวังตัวเองเยอะมากเลย อุ๊ย เกือบกลับบ้านแล้ว เกือบได้กลับบ้านนะครับ โอเคได้กลับบ้านแล้วล่ะ แห้งเลยทีนี้ เฮ้ยเอ้ย ศอก หลังป้อมหลังเอสคอน 4,088 damage นะครับโดนลดแต้มด้วย เกมคุณภาพไหมล่ะคุณ โอ้โหยิง 4,000 ลบ 8 อันนี้ยิง 3,200 ลบ 7 ไงแต้ม เกมดีโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน โหมดสมจริง นะด่านที่รีเมคใหม่นะครับพูดเป็นรีเมคได้ไหม rework แล้วกันนะครับ ก็ rework ด่านทะเลทรายให้ดู เหมือนจะดูกว้างขึ้นนะแต่จริงๆทุกอย่างเหมือนเดิมนะ คือจริงๆ trick ในการทำอันนี้นะครับมันง่ายมากก็คือ คุณทำให้ทุกอย่างมันดูเตี้ยลงนะครับ มันก็จะดูกว้างขึ้นแหละ นะ <laughs> ดูเป็นการสร้างพื้นที่นะจริงๆเหมือนเดิมและที่สำคัญครับ กระตุกครับ กระตุกจัดเลยอะผมบอกเลยแมป
Ну как, получил?
เนี่ยผมหันรู้สึกกับมันหน่วงๆและเห็นได้ชัดครับยังออปติไมซ์ไม่ดีพอ โดนจนได้นะ MyLT Gaming เนี่ยผมรู้สึกกระตุก โดนอยู่ดี
Есть пробитие!
คิดว่าจะเป็นเหยื่อซะแล้ว Leopard Gaming ทิ่มเลยเจ้าตัวนี้นะครับมันเหมือน IS-7 นะครับเพราะฉะนั้นมันทิ่มหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้หน้าเป็นประโยชน์ด้วยแต่ แนะนำว่าให้ตัวที่มันดูบางๆไม่ใช่ว่าไปแรม E100 เดี๋ยวว่าแรมเมาส์นะครับ ใช้อะไรคิดครับเนี่ย พวกตัวเบาๆบางๆเนี่ยแล้วเราเร่งด้วยความเร็วเนี่ยชนเจ็บนะ พอๆกับ E50 เลยนะครับแต่ก็อย่าลีอาจไปชน E50 แล้วกันนะมันแรง เหมือนกันนะครับเกราะธรรมดี ไปสแปมเรื่อยๆครับชิวๆตอนนี้ ชงกาแฟเล่นโถ อยู่ตรงนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ชงกาแฟเลยตอนนี้ กาแฟหวานๆเลยนะครับไม่ขมเลยแม้แต่นิดเดียว แต่กระตุกจัดบอกเลย อะดรีนาลีนแล้วกันนะครับเอาอีกนัดหนึ่ง โยได้คิวด้วยหลุดเลยนะอุ้ยพลาด กับบ้านเลย 3,377 นะถือว่าเยอะมากเลยนะถ้าได้ดูนะครับยิงแบบชงกาแฟเนี่ยยัง 3,000 เยอะจัดนะครับ นี่แหละรถดีที่แท้จริงนะครับ 50M โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้น้ำร้อนลวกน้ำร้อนลวก M60 มันได้อยู่นะ จริงๆเชอร์มันควรถอยได้แล้วอะ ไม่ใช่ ห้าวเล่นต่อ
Ну как, получил?
มันไปช่วย M60 กัน
Это тебе!
มาแล้วพระเอกมาแล้วชน
Ты был проблемой.
อ้าวคุ้นๆนะเนี่ย
Был.
50M อ่ะ
Гусеница повреждена, может слететь. Есть пробитие!
คุ้นๆนะเรา เหมือนเขาเคยเจอกันมาก่อน
На, охладись! А, ничего, просто царапина.
โอ้
Нам сбили гусеницу.
1,210แม็กแดมเป๊ะ มันไปแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งหนีดิรถเร็วเกิน หายตัวอย่างกับผี
Это тебе! На, это все тебе.
ทิ่มเลยอ้าว
Этот доездился.
หลัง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 ดีกว่าหลังดีกว่า ไอ้100 LT มันสบายอยู่แล้ว <coughs> ทุกอย่างก็ต้องมาลำบากเพียงคนเดียว <laughs> เซ็ง เซ็งอันดับหนึ่ง เอ้าแพ้เขาเหรอ ไม่นอโทโร่นะ สแปมแท็กไม่ไหวอ่ะ
Не расстраивайся, просто я лучше.
นะ ยิงให้ก็ได้
Этого вычеркиваем.
<laughs> กึ่ง auto อะ auto reloader เป็น โอเคนะครับก็สำหรับเจ้า T-22 medium นะเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่อยากลองหา medium ที่มีพลังอำนาจในการยิงที่สูงนี่ผมแนะนำคันนี้นะครับแต่บอกว่ามันมีคันที่ดีกว่านี้ไหมนะก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในสายวิจัยก็ได้ buff มาหลายคันนะที่เป็น LT ก็ได้ buff นะครับ MT ก็ได้ buff มาถือว่าเจ๋งดีนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับสามารถหาได้จากในการซื้อต่างๆนะครับในร้านค้าเดี๋ยวก็มานะครับไม่นานนะพวกร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะแวะเวียนมานะแต่จริงๆนะครับส่วนใหญ่มันจะไปโผล่ในร้านค้าในเว็บท่าซะมากกว่านะเจ้าตัวนี้นะขายในราคาที่1,000 กว่าบาทนะครับเจ้าตัวนี้ เป็นตัวที่สามารถหาซื้อได้ ถ้าเกิดว่าเป็นใน patch ก่อนนะครับ หาซื้อง่ายมากๆ แต่ไม่มีใครซื้อนะครับ เพราะว่ามันต้องเติมในเว็บนะครับ มันต้องผูกอะไรเยอะแยะนะครับ กว่าจะได้มานะ แล้วก็มันเป็นในเว็บนี่ คือในเว็บบางทีเราก็ไม่ได้อยากมอบความเชื่อใจให้กับเบราว์เซอร์นะครับ เราจะให้ความมั่นใจเกี่ยวกับผู้ให้จำหน่ายมากกว่านะครับ เช่นตอนนี้คือเล่นบน Steam ก็คือเราก็ไว้ใจ Steam ได้ เพราะว่าพอเราเอาเงินเข้าใน Steam Wallet ก็คือเราสามารถซื้อผ่านได้เลยนะครับ ในหน้าร้านค้านะ เพราะมันเชื่อมธุรกรรมกันไว้ พอเป็นในเว็บก็จะลำบากนิดนึงนะครับทำให้ 22 medium เนี่ยไม่ได้มีใครให้ความสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันถึงจะมีก็จริงนะ มีอยู่ในโรงรถบางทีเนี่ย มันก็ไม่ได้เก่งไปมากมายอะไรนะครับ เนื่องจากว่าข้อเสียที่มีเยอะแยะนะ เกราะมันอาจจะไม่ได้ work เท่าไหร่รางกระสุนที่โอ้อ่อนแอนะครับ โดนยิงข้างๆบางทีนี่ระเบิดได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะ แต่ข้อดีมันก็มีมากกว่าข้อเสียนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ T-22 medium โอเคนะครับ ก็สำหรับ T-22 medium นะก็จะเป็นพอไว้เท่านี้ครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ